สวัสดีครับ ฟุตบอลเตอร์กิชซุเปอร์ลีกประเทศตุรกีฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 14 คาซิมปาซ่าพ่ายอิสตันบูลบาซักเซเอีย 1-3 แทร็บซอนสปอร์อัมบิเลมชนะคอนยาสปอร์ 3-1 กาซิเจอีกาเซนเทปพ่ายอิปสปอร์ 1-2 โคเจลิสปอร์ชนะเกนชแลบิลิจีซอค่า 1-0 เชตูริซิสปอร์พ่ายเคเซริสปอร์ 0-1 สรุปตารางคะแนนฟุตบอลเตอร์กิชซุเปอร์ลีกประเทศตุรกีฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 14 จ่าฝูงเป็นของกาลาตาซารายมี 32 คะแนน ที่ 2 เป็นเฟเนบาเช่มี 31 คะแนน ที่ 3 เป็นแทร็บซอนสปอร์อัมบิเลมมี 31 คะแนน ที่ 4 เป็นซามซุนสปอร์มี 24 คะแนน โกสเตเปอิสมีอาที่ 5 เบซิคตัส JK ที่ 7 อิสตันบูลบาซักเซอีที่ 9 ฟุตบอลเตอร์กิชซุเปอร์ลีกฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 14 เอเดอร์ โชโมโรดอฟ อิสตันบูลบาซักเซเอีย 9 ประตู ปอน โอนูอาชู แทร็บซอนสปอร์อัมบิเลม 9 ประตู เมาโรอิคาดี กาลาตาซาราย 7 ประตู ยูซุฟ เอนเนสซีรี เฟเนบาเช่ 7 ประตู มาโกอาเซนซิโอ เฟเนบาเช่ 6 ประตู อูมัตเนเยีย คอนยาสปอร์ 6 ประตู แอเดซอนทาลิสกา เฟเนบาเช่ 6 ประตู ฟิลิปเป้ อกุสโต แทร็บซอนสปอร์อัมบิเลม 6 ประตู ฟุตบอลเตอร์กิชซุเปอร์ลีกประเทศตุรกีฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 14 คืนวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 3 ทุ่มตรง อันตาลียาสปอร์พบโกสเตเปอิสมา เที่ยงคืน ฟาติคารากุมรุก อิสตันบูลพบเบซิคตัส JK คืนจันทร์ที่ 1 ธันวาคมเที่ยงคืน ซามซุนสปอร์พบอาลันยาสปอร์ เฟเนบาเช่พบกาลาตาซาราย ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ